โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Fisch นั่นเองนะครับหรือ map ตกปลาเก่านะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับสคริปต์ตัวนี้ก็มี key นะครับผมหา key 2 checkpoint นะครับท้ายคลิปผมก็ได้มีสอนหา key ก็สามารถกรอไปดูกันได้นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะว่าสคริปต์ตัวนี้มีเมนูอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับทุกคนก็ขอบอกก่อนเลยนะว่าสคริปต์ตัวนี้นะครับผมใช้เวลา test ประมาณ 1 วันเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเปิดไว้เมื่อวันก่อนนะครับผมตอนเลเวลประมาณ 80นะครับแล้วในตอนนี้ก็คือเลเวลตันแล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสคริปต์วันนี้ก็จะมีชื่อว่า Back Hub นั่นเองนะครับผมในส่วนของเมนูหน้าหลักเนี่ยนะครับก็จะมีเป็น Auto Check Auto Cast Auto Fish นะครับก็จะเป็นเมนูการตกปลาเลยนั่นแหละนะครับทุกคนวิธีการเนี่ยนะครับผมก็คือไปยืนแถวบ่อน้ำนะครับแล้วก็กดเปิดตามเมนูที่ผมได้เปิดไว้เลยนะครับนี่นะผมเปิดทั้งหมดแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครเนี่ยนะผมที่มีปัญหาเวลาตกปลาแล้วมันค่อยขยับลงน้ำเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถกดไปที่ Fish Position ได้นั่นเองนะครับมันก็จะล็อกเราเนี่ยนะผมไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับผมดีอย่างหนึ่งก็คือจะมีเป็นทางด้านของ Instant Reel นะครับก็คือตกปลา1วินั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมปุ๊บเห็นไหมทุกคนมันก็จะตกปลาให้เรา1วิแบบนี้เลยนะผมก็คือดึงเบ็ดแล้วก็ตกปลาใหม่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนแต่เมนูตัวนี้ผมก็จะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันอาจจะโดนตรวจจับได้ง่ายนั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะมีเขียนเตือนอยู่นะครับว่าไม่แนะนำให้ใช้ใน ID หลักนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมถึงมันจะตกปลาไวก็จริงนะครับผมแต่มันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะปิดไว้ละกันนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ auto sell นะครับผมตัวนี้จะมีเป็น sell all แล้วก็ตั้งเวลาในการขายนั่นเองนะครับ sell all นะครับผมถ้าเรากดไปเนี่ยนะครับผมมันก็จะขายปลาในทันทีเลยนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะแล้วก็ sell timer เนี่ยนะครับผมจะเป็นการตั้งเวลาในการขายนะครับหน่วยตรงนี้จะเป็นวินาทีนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมปรับไว้ 60 วินะครับก็คือ 1 นาทีนะครับแล้วก็กดไปที่ auto sell เลยนะครับมันก็จะขายปลาทุกๆ 1 นาทีนั่นเองนะครับทุกคนตรงเมนู misc ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดกล่องปูอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมแล้วก็การหาเหยื่อเบ็ดอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับผมทางด้านของเมนู teleport นะครับก็สามารถ teleport ไปยังเกาะต่างๆได้เลยนะครับวิธีการ teleport เนี่ยนะครับก็คือเลือกชื่อเกาะที่เราต้องการจะไปนะครับผมแล้วก็กดไปที่ teleport ได้เลยนะครับซึ่งมันก็จะมีการ teleport ไปหา NPC นะครับผมหา keystone ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนก็เลือกไปแล้วก็กดที่ teleport ได้เลยนะครับทุกคนปุ๊บนะครับมันก็จะ teleport มาให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มเวลนะครับก็ลองมาฟาร์มในเกาะนี้ดูนะครับผมได้เวลค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการตกปลาเนี่ยนะครับผมก็จะไต่หินไปนะทุกคน ก็จะมีปลากวนนิดหน่อยนะผมในเกาะนี้นะครับก็ระวังตกน้ำด้วยนะเพราะว่าตกน้ำเนี่ยนะครับผมเราจะตายในทันทีเลยนั่นเองนะครับนี่นะผมมายืนตกปลาในบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าได้ปลาค่อนข้างดีนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครนะผมที่เล่นในเซิร์ฟรวมนะครับไม่ได้เล่นในเซิร์ฟวีเหมือนผมเนี่ยนะครับก็ไปที่เมนูที่3นะครับผมแล้วก็มาตรง normal zone ตรงนี้นะครับเลือกเป็น crystal grove นะครับผมแล้วก็กดไปที่ auto zone cast ได้เลยนะครับมันก็จะวาร์ปมาอยู่ในน้ำแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งไม่มีใครเห็นเรานะครับทุกคนเราก็มาเปิดที่เมนูหลักนะครับผม มาเปิด auto ตกปลาได้เลยนั่นเองนะครับมันก็จะทำการตกปลาให้เรานะครับผมอยู่ใต้น้ำแบบนี้นะครับผมซึ่งได้ปลาด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับก็สามารถมาใช้งานกันได้นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มาต่อนะครับผมมาที่เมนูซื้อขายอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนเราเนี่ยนะครับผมสามารถเลือกซื้อเบ็ดต่างๆ ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะมีเบ็ดให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนั่นเองนะครับซึ่งบางเบ็ดเนี่ยนะครับผมมันต้องทำภารกิจก่อนนะครับแต่เราสามารถใช้สคริปต์ตัวนี้ในการซื้อได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนผมจะยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นเบ็ดตัวนี้นะทุกคนนี่เบ็ดตัวนี้ที่ผมเลือกนะครับคือเบ็ดตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันต้องรอให้สภาพอากาศเนี่ยนะครับผมเป็นดาวตกก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่ในตอนนี้เนี่ยคือมันยังไม่ดาวตกเลยนะครับผมวิธีการซื้อนะครับก็เลือกชื่อเบ็ดนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนเป็น 1 แบบนี้นะครับเราก็สามารถกดซื้อไอเทมได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะว่าในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีเบ็ดนั้นนะครับทุกคนนี่นะผมก็เลื่อนให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับยังไม่มีเบ็ดนั้นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะซื้อให้ท่านผู้ชมเลยละกันนะครับกดซื้อไปปุ๊บนะครับผมราคาอยู่ที่ 5 ล้านนะครับเราก็จะได้รับเบ็ดมาเลยนะครับผมจะเปิดกระเป๋าให้ท่านผู้ชมดูนะครับเบ็ดที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเบ็ดตัวนี้นะครับผมนี่นะครับเราก็สามารถซื้อได้เลยแบบไม่ต้องทำ quest นั่นเองนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็จะมีอีกเบ็ดตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นเบ็ดสีแดงนะครับนี่นะครับผมเบ็ดตัวนี้นะเบ็ดสีแดงนะครับวิกแฟงโรดนะครับผมเราก็สามารถเลือกซื้อได้เลยปุ๊บนะครับราคาอยู่ที่3ล้าน7นะครับนี่นะทุกคน unlock เบ็ดวิกแฟงโรดนะครับผมเราก็ได้มาเลยนะครับผมนี่นะทุกคนตัวนี้เลยนะครับเบ็ดซุดก็เหมือนกันนะทุกคนอันนี้ผมก็ไปซื้อหลังไมค์มานะครับก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับนอกจากการซื้อเบ็ดแล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะมีซื้อของอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทเทมนั่นเองนะครับเราก็สามารถใส่จำนวนที่ท่านผู้ชมต้องการจะซื้อได้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นพวกกองเหยื่อต่างๆคริสตัลอะไรต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะผมก็จะเป็นเมนู additional นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการใช้โทเทมอัตโนมัตินั่นเองนะครับอันนี้ผมก็เปิดไว้ตลอดคืนเลยนะครับก็คือเปิดในส่วนของการใช้โทเทม Sunrise นะครับผมแล้วก็การใช้โทเทมออโรรานั่นเองนะครับก็คือหากมันอยู่ตอนเช้าเนี่ยนะมันจะใช้โทเทมสลับสภาพอากาศให้นั่นเองนะครับผมตอนเช้ามันก็สลับไปตอนคืนนะพอมันอยู่ตอนคืนนะครับผมมันก็จะใช้ออโรราให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็โซน casting เนี่ยนะครับผมจะเป็นการตกปลาอัตโนมัตินะครับผมเราสามารถเลือกโซนอีเวนต์ได้หรือโซน normal นะครับอันนี้ผมก็ได้ใช้งานให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับผม Appending นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้งานยังไงนะอันนี้ก็ลองไปศึกษากันดูนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการส่ง webhook ไปยัง Discord ของเรานะครับผมก็สามารถนำ URL ของ webhook เนี่ยมาใส่ในตรงนี้นะครับแล้วก็กดส่งไปที่ Discord ของเราได้เลยนะครับซึ่งในส่วนเมนูต่างๆเนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปใช้งานกันได้นะครับผมบอกเลยว่าผมใช้คืนเดียวเนี่ยเวลตันแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่รู้ระหว่างที่ผมหลับเนี่ยนะครับเขาได้แจกอีเวนต์เอเลี่ยนหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าเลเวลมันขึ้นไวมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับสคริปต์ผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการหาคีย์กันเลยละกันนะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็จะเป็นวิธีการหาคีย์ของสคริปต์ของค่าย Black Hub นั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 2 ช่องทางนะครับซึ่งผมจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับผมก็คือ Loot Lab นั่นเองนะครับซึ่งก็กดเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับปุ๊บนะครับมันก็ทำการ Copy Link ให้เรานะครับทุกคนเมื่อมัน Copy Link ให้เราเสร็จแล้วนะครับออกจากตัวรันนะครับเข้าไปที่ Google Chrome นะครับนำลิงก์มาวางในช่องด้านบน กด search เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ฉันเป็นมนุษย์นะครับผมถ้ามีโฆษณาก็กดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ปุ่มสีเขียว start ได้เลยนะครับถ้ามีโฆษณาก็กดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับทุกคนจนกว่าเราจะเจอเป็นหน้า root link แบบนี้นะผมที่เขียนว่า back hub นั่นเองนะครับเราก็ทำตามขั้นตอนของมันได้เลยนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็กดปิดแท็บออกมานะครับผมรอเลขตรงนี้มันนับถอยหลังจนครบ0วินั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อมันเป็นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็กดไปที่ unlock content ได้เลยนะครับนี่นะครับทุกคนมันก็จะเขียนว่า1/2แบบนี้นะครับเราก็กดสีเขียวเพื่อไปต่อได้เลยนะครับผมทำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับก็ทำเหมือนเดิมได้เลยนะครับกดเข้าไปกดปิดแท็บออกมานะครับรอเลขนับถอยหลังจนเสร็จนั่นเองนะครับโอเคนะครับในตอนนี้ก็เป็นติ๊กถูกสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดไปที่ unlock content ได้เลยนะครับนี่นะครับผม congratulation นะครับก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับ get a new key นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผม success นะครับก็คือสำเร็จแล้วนั่นแหละนะทุกคนเราก็จะได้คีย์มาแบบนี้นะครับคีย์นึงจะอยู่ได้ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนั่นแหละนะครับทุกคนเราก็สามารถกดคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กลับไปที่ตัวเกมนั่นเองนะครับทุกคนนำคีย์นะครับผมมาวางในช่องตรงนี้นะครับนี่นะครับผมพอเราเอามาวางเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของหน้าต่างสคริปต์ให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้เราก็จะสามารถใช้สคริปต์ได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคน